ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูดวงกมลกลิ่นดี สอนอยู่ที่โรงเรียนบางมดวิทยาศรีสุขวัฒน์จวนอุปถัมภ์ค่ะ ก็ต้องบอกว่า ยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะ ในการก้าวเข้าสู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในระดับชั้นม สี่ ครูเชื่อว่ามีความสำคัญมากๆกับสำหรับนักเรียนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องสร้างรากฐานหรือว่าพื้นฐานให้มั่นคง เพื่อเราจะได้เรียนรู้ในระดับชั้นม ห้า ม หก ได้อย่างง่ายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน หนึ่ง รหัสวิชาคอควาย สามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เรามารู้จักรายวิชานี้กันก่อนค่ะสำหรับรายวิชานี้นะคะ ตรงกับสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ สาระที่หนึ่ง จำนวนและพีชคณิตค่ะ มาตรฐานคอควาย หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการและนำไปใช้ อันนี้คือตัวมาตรฐานนะคะ ส่วนตัวชี้วัดที่เราจะวัดนักเรียนในการเรียนเทอมนี้นะคะ ก็คือตัวชี้วัดคอควาย หนึ่งจุดหนึ่ง ม สี่ ข้อที่หนึ่งค่ะ เข้าใจและก็ใช้ความรู้เกี่ยวกับเซตและตรรกศาสตร์เบื้องต้นในการสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ นักเรียนจะเห็นคำอยู่สองคำ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วจากพี่ๆหรือว่าจากหนังสือในที่ต่างๆนะคะ คำแรกก็คือในเรื่องของคำว่าเซต แล้วก็คำว่าตรรกศาสตร์เบื้องต้น เพราะฉะนั้นในเนื้อหาม สี่ เนี่ยค่ะ เราจะเรียนรู้อยู่สองหน่วยการเรียนรู้ ก็คือเรื่องเซตหน้าตาของเซตเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ สัญลักษณ์ของหน้าตาเซตนะคะ ก็จะมีหน้าตา มีตัวที่นักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นชินหรือว่ายังไม่เคยเห็นมาก่อน เราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองก็คือเรื่องของตรรกศาสตร์เบื้องต้น ตรรกศาสตร์ก็จะมีสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้กันอ่ะค่ะ งั้นเราไปที่เรื่องของเซตเลยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในเรื่องของเซตเรียนอะไรบ้าง ก็คือเราจะมาเรียนรู้ความหมายของเซตนะคะ การเขียนเซต การเขียนเซตเนี่ยค่ะในโซนสีเขียวนะคะ จะเป็นการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกกับแบบบอกเงื่อนไข แล้วก็จะมาแยกประเภทของเซต ไม่ว่าจะเป็นเซตจำกัด เซตอนันต์ เซตว่างนะคะ เราจะมาเรียนการเท่ากันของเซต เรียนรู้เอกภพสัมพัทธ์ สับเซต แล้วก็ power set นะคะ รวมไปถึงการดำเนินการของเซต ก็จะมีอยู่ สี่ การดำเนินการ union นะคะ สอง intersection สาม ผลต่าง สี่ complement นะคะ แล้วเราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของแผนภาพเวนและออยเลอร์ ซึ่งจะเป็นแผนภาพที่เราจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหานะคะสำหรับในเนื้อหาเซตของม สี่ ก็จะมีเนื้อหาเท่านี้ เราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเนื้อหาแรกก็คือความหมายของเซต ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนหาสมาชิกของกลุ่มของสระในภาษาอังกฤษ มีอะไรบ้างที่เป็นสมาชิกในสระภาษาอังกฤษ ก็จะมีตัว A ตัว E I O แล้วก็ U ซึ่งนักเรียนทุกคนเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับสระในภาษาอังกฤษ ตัวอย่างที่สองนะคะ ให้นักเรียนหาสมาชิกของกลุ่มของชื่อวันในสัปดาห์ มีอะไรบ้างชื่อวันในสัปดาห์ ก็จะมีอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ให้นักเรียนหาสมาชิกของกลุ่มของหมู่เลือดในระบบ เอ บี โอ บางคนเอ๊ะหนูไม่รู้จักเลยค่ะ ระบบ เอ บี โอ ระบบ เอ บี โอ ก็เป็นระบบทั่วไปที่เราใช้วัดหมู่เลือดของเราอะนะคะ จริงๆแล้วมันมีหลายระบบ ถ้านักเรียนสนใจก็ลองไปศึกษาดูนะคะ ว่าระบบนี้เป็นยังไงเชื่อมโยงกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สมาชิกมีอะไรบ้างสำหรับหมู่เลือดนะคะ แน่นอนค่ะ กรุ๊ปเลือดหรือเราเรียกก็คือหมู่เลือดก็คือ A ค่ะ B แล้วก็ เอ บี หมู่เลือดอะไรคะ O ค่ะ หมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นสมาชิกก็จะมี A B เอ บี และ O ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนหากลุ่มของจำนวนนับที่น้อยกว่า สิบ จำนวนนับที่น้อยกว่า สิบ มีอะไรบ้างคะสมาชิก ค่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง ค่ะ เวลาเรานับเลขเนาะ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเขามีคำว่าน้อยกว่า สิบ เพราะฉะนั้นสมาชิกก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า สิบ ไม่รวมนะคะ เพราะว่า สิบ ไม่ได้น้อยกว่า สิบ เนาะ อ่า จากตัวอย่างทั้งหมดเนี้ยค่ะ เราสามารถหาสมาชิกได้ เราจะไม่เรียกว่ากลุ่มและ ในทางคณิตศาสตร์ เราเรียกสิ่งพวกนี้ว่าเซตค่ะ เพราะฉะนั้นความหมายในทางคณิตศาสตร์ก็คือกลุ่มของสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถกำหนดสมาชิกได้ชัดเจน นั่นหมายความว่าถ้าเรากำหนดสมาชิกไม่ได้ชัดเจนเนี่ย มันก็จะไม่ใช่เซตในทางคณิตศาสตร์ อย่างเช่นกลุ่มอะไรดีล่ะ อ่า กลุ่มของคนสวย เอ๊ะ ใครจะเป็นสมาชิกในกลุ่มนี้บ้าง เพราะฉะนั้นคำว่าความสวยเนี่ยอาจจะวัดยากนิดนึงเนาะว่าใครจะสวยไม่สวย เพราะฉะนั้นในทางคณิตศาสตร์เซตของคนสวยเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าเซตนะ เราใช้คำว่ากลุ่มแทน เพราะเนื่องจากว่าสมาชิกเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้ว่าใครเป็นสมาชิกในนั้นบ้าง โอเคค่ะ เราเรียกสิ่งที่อยู่ในเซตว่าสมาชิกค่ะ นักเรียนเข้าใจแล้วเนาะความหมายของเซตก็คือกลุ่ม แต่ว่าในทางคณิตศาสตร์เราใช้คำว่าเซตค่ะ อ่า ไปดูการเขียนเซตนะคะ การเขียนเซตเขียนยังไง เราต้องตั้งชื่อก่อนค่ะ การตั้งชื่อเซตเนี่ยเราจะใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ค่ะ ก็คือ A B C ไปเรื่อยๆนะคะ ในการกำหนดชื่อเซต อย่างเช่นเซต A แทนเซตของสระในภาษาอังกฤษ เซต B แทนเซตของชื่อวันในสัปดาห์ เราก็ใช้ชื่อไปแบบนี้นะคะ ต่อไปการเขียนสมาชิกในเซต เราจะเขียนยังไง เราจะเขียนสมาชิกเนี่ยค่ะ ลงไปในเครื่องหมายปีกกา อ่า เครื่องหมายปีกกาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เครื่องหมายจุลภาค ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ คั่นสมาชิกแต่ละตัว บางคนก็จะเรียกง่ายๆว่าเครื่องหมายลูกน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างการเขียน การเขียนเซต A เราก็เขียนชื่อเซต A เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ปีกกาในการทำกรอบสำหรับที่เราจะนำสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยไปใส่ เซตของสระในภาษาอังกฤษก็จะมีอะไรบ้างคะ A อย่าลืมนะคะ เราใช้เครื่องหมายจุลภาคคั่นสมาชิกแต่ละตัวก็จะมี A E I O และก็ U นะคะ ปิดด้วยเครื่องหมายปีกกา เพราะฉะนั้นเซต A เราก็จะเขียนได้แบบนี้ ต่อนะคะ ตัวอย่างถัดไป เซต B แทนเซตของชื่อวันในสัปดาห์ เราก็จะเขียนเซต B ใช้เครื่องหมายปีกกาเหมือนเดิมนะคะ สำหรับการเขียนเซต วันก็จะเริ่มที่วันอาทิตย์นะคะ หรือนักเรียนบอกว่าหนูขอเริ่มที่วันจันทร์ได้ไหม ได้ค่ะ การเขียนเซตเนี่ยสามารถสลับสมาชิกได้ครูเริ่มที่วันอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็ใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้น อาทิตย์ จันทร์ นะคะ อังคาร พุธ แล้วก็พฤหัสบดีนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปให้ครบนะคะ อย่าลืมว่าแต่ละสมาชิกต้องใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้นนะคะ เราก็เขียนไปถึงวันเสาร์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปิดด้วยเครื่องหมายปีกกาค่ะ นี่คือหน้าตาของเซตนะคะ ต่อนะคะ เซต C เซต C เป็นเซตของหมู่เลือดในระบบ เอ บี โอ เราได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ง่ายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเซต C ก็คือปีกกา A จุลภาคขั้น B จุลภาคขั้น C เออ C มีไหม C ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรคะ หมู่เลือด A B แล้วก็หมู่เลือด O ปิดปีกกานะคะ นี่คือการเขียนเซต ต่อไปนะคะ เซต D แทนเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า สิบ เรารู้แล้ว เมื่อสักครู่เราก็ได้พูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเซต D ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเลยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่าเพลินนะคะ พอ เก้า แล้วเป็นยังไงคะ ก็จะหมดแค่ เก้า เพราะว่าเซต D ต้องเป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า สิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเซตได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เซต E นะคะ เซต E แทนเซตของจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้ สิบหก มีคำมาใหม่แล้ว คำว่าจำนวนเต็ม นักเรียนรู้จักจำนวนเต็มแล้วนะคะ จำนวนเต็มมีอะไรบ้าง จำนวนเต็มก็มีจำนวนเต็มบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ นี่คือจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบก็ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเต็มศูนย์ใช่ไหมคะ ที่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ สิบหก ช่วยกันคิดเลยค่ะ โอเค ก็คือ สี่ สี่ ยกกำลังสองแล้วได้ สิบหก นั่นหมายความว่า สี่ เป็นสมาชิก เราใส่ สี่ ลงไปในเซตได้เลยค่ะ มีอีกไหมคะ อย่าลืมนึกถึงเต็มลบด้วยนะ เพราะฉะนั้นลบสี่ค่ะ ลบสี่ เมื่อถูกยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหก เพราะฉะนั้นลบสี่ถือเป็นสมาชิกไหมคะ เป็นเนาะ เพราะฉะนั้นลบสี่ก็เป็นสมาชิกในเซต E ด้วย เราก็จะเขียนได้แบบนี้ หมดหรือยังคะ หมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นสมาชิกของ E เซต E ก็จะมี สี่ กับลบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ การเขียนสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยค่ะ ข้อตกลงของเราก็คือเราจะเขียนเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ในกรณีที่มันเกิดการซ้ำกันของของสมาชิก อย่างเช่นไปดูเซต C ค่ะ เซต C แทนพยัญชนะที่อยู่ในคำว่าสวัสดี เพราะฉะนั้นทุกคนไปดูคำว่าสวัสดีค่ะ มีพยัญชนะอะไรอยู่บ้าง ใช่ค่ะ ก็จะมีสอเสือ วอแหวน แล้วจะเห็นว่ามีสอเสือซ้ำกัน แต่เวลาเราเขียนอย่าลืมนะคะ เราจะเขียนเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วเราก็ไปเขียนดอเด็ก เพราะฉะนั้นเซต C มีสมาชิกก็คือสอเสือแล้วขั้นด้วยจุลภาคนะคะ แล้วก็ตามด้วยวอแหวนขั้นด้วยจุลภาค แล้วก็ตามด้วยตัวอะไรเลย ดอเด็กค่ะ สอเสือไม่เขียนแล้วนะคะ เพราะว่าถือว่าเขียนไปแล้ว นี่คือหน้าตาของการเขียนเซตค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้เครื่องหมายจุดจุดจุด การใช้เครื่องหมายจุดจุดจุดเนี่ยค่ะ เราใช้ยังไง ใช้ตอนไหนอ่ะไปดูตัวอย่าง เซต D แทนเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า หนึ่งร้อย จำนวนนับอะไรที่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ก็จะมีเริ่มนับเลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม เวลาเราเขียนเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะนั่งไล่เขียนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มบางคนบอกเริ่มไม่ไหวแล้ว ห้า หก เจ็ด กว่าเราจะไปถึง เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องเขียนค่ะ เป็นที่รู้กันโดยการใช้จุดๆๆมาช่วย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเขียนไปถึง สี่ แล้วก็ใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้น แล้วก็ตามด้วยจุดๆๆ ตามด้วยเครื่องหมายจุลภาค แล้วก็เป็น เก้าสิบเก้า เลยค่ะ นั่นหมายความว่าระหว่างนี้เราจะไม่เขียน ใครที่มาอ่านก็จะรู้กันว่า อ๋อ นี่มันคือสิ่งที่เราละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่ต้องเป็นจำนวนที่อ่านแล้วรู้นะคะว่าตัวถัดไปคืออะไรนะคะ ต่อไปในเมื่อเราเรียนรู้เซตแล้วเราไปนับจำนวนสมาชิกค่ะ การนับจำนวนสมาชิกสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือใช้ตัว n เล็กนะคะ แล้ววงเล็บด้วยชื่อเซตค่ะ อย่างเช่น n วงเล็บ a นั่นหมายความว่าอ่านว่าอะไรคะจำนวนสมาชิกของเซต A ค่ะ ไปดูตัวอย่างการนับนะคะ การนับสมาชิกก็คือเราดูที่เซตก่อน แล้วเราก็ดูว่าสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยถูกขั้นด้วยด้วยเครื่องหมายจุลภาค เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของเซต A มีกี่ตัวคะ ใช่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ห้า ตัวค่ะ ง่ายนะคะ ต่อเลยนะ เซต B ค่ะ มาอีกแล้ว เซตวันในหนึ่งสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเรานับจำนวนสมาชิกเลยค่ะ เอ็น บี นี่คือการเขียนนะคะ เวลาอ่านก็อ่านว่าจำนวนสมาชิกของเซต B เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แสดงว่ามีเท่าไหร่คะ เจ็ด เอ็น บี เท่ากับ เจ็ด ต่อนะคะ เซต C ค่ะ เซต C อันนี้ต้องระวังนะคะ อย่านับผิดนะคะ เราดูเครื่องหมายจุลภาคเป็นสำคัญ แล้วเราก็จะพบว่ามีสมาชิกก็คือ A เป็นตัวที่หนึ่ง B เป็นตัวที่สอง O เป็นตัวที่สาม แต่ เอ บี เนี่ยเขียนติดกันเห็นไหมคะ การเขียนติดกันแบบนี้นั่นหมายความว่าคือสมาชิกตัวเดียวกัน ไม่ได้มีเครื่องหมายจุลภาคขั้น เพราะฉะนั้นนับเป็นอีกหนึ่งตัว สรุปได้ว่าจำนวนสมาชิกของเซต C เท่ากับ สี่ ตัวค่ะ ไม่ใช่ ห้า นะคะ อันนี้ระวังด้วยค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ เซต D เซต D อันนี้ชัดเจนเลย ถ้าโจทย์ออกมาแบบนี้ครูว่าสบายเลยเนาะทุกคน เอ็น ดี เอ็น ดี ตอบเท่าไหร่คะจำนวนสมาชิกเท่ากับ เก้า ค่ะ โอเค ต่อนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดคุณครูให้ไว้สองข้อนะคะ จากที่ครูได้ยกตัวอย่างไปทั้งหมด แบบฝึกหัดเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกจำนวนสมาชิกของเซตต่อไปนี้ เราไปดูเซต A กันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มองดีๆนะคะ ข้อนี้โจทย์ข้อนี้ไม่มีเครื่องหมายจุลภาคขั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเครื่องหมายจุลภาคขั้น นั่นหมายความว่ามีสมาชิกตัวเดียวค่ะ ก็คือใครนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สรุปได้ว่า เอ็น เอ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ต่อไปเซต B นะคะ อีกข้อนึงค่ะ เรามาดูว่าเซต B เนี่ยค่ะ มีสมาชิกอะไรบ้าง ก็มี A หนึ่งตัวละ เราเห็นชัดๆเลยว่านี่คือสมาชิกตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เห็นเครื่องหมายจุลภาคขั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น บี ซี ก็คือสมาชิกตัวที่สอง ตัวสุดท้ายก็คือ ดี อี เอฟ ค่ะ ดี อี เอฟ เป็นสมาชิกตัวที่สาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามว่าจำนวนสมาชิกของเซต B เท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือ สาม ค่ะ โอเคเนาะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของความหมายของเซตไปแล้ว อ่า เรามาทบทวนนะคะ ทั้งหมดที่เราได้เรียนไป ความหมายของเซตก็คือกลุ่มของสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถกำหนดสมาชิกได้ชัดเจน ครูย้ำอีกรอบนึงนะคะ ว่าจะต้องกำหนดสมาชิกได้ชัดเจน ถ้าเรากำหนดไม่ได้ว่าใครอยู่หรือไม่อยู่ในเซตเซตนั้น เราจะถือว่าไม่ใช่เซตในทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นเพียงแค่กลุ่มที่เราจัดเอาไว้ การตั้งชื่อเซตตั้งด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ค่ะ การเขียนเซตเขียนลงไปในเครื่องหมายปีกกาค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องหมายจุลภาคในการคั่นสมาชิกแต่ละตัว ถ้าสมาชิกมีหลายตัวซ้ำๆกันนะคะ ย้ำว่าซ้ำกัน เราจะเขียนสมาชิกแต่ละตัวเพียงครั้งเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้จุดจุดจุด การใช้จุดจุดนักเรียนก็ต้องไปทบทวนไประมัดระวังนะคะ ว่าเวลาใช้ใช้ยังไง แล้วก็สุดท้ายไปทบทวนในเรื่องของการนับจำนวนสมาชิกค่ะ ว่าจำนวนสมาชิกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว โดยใช้สัญลักษณ์ N เล็ก แล้วก็วงเล็บชื่อเซตนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของความหมายของเซตแล้วก็ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Step การทำโจทย์เรื่องความหมายของเซต เรื่องความหมายของเซตไม่มีอะไรเลย ให้น้องจำ keyword เหล่านี้ให้ได้นะคะ ก็คือเซตคือกลุ่มของสิ่งต่างๆ ต้องบอกได้แน่นอนว่าสิ่งใดอยู่ในเซต สิ่งใดไม่อยู่ในเซตนะคะ และถ้าใช้ความรู้สึกตัดสินเนี่ย มันไม่ใช่เซต อ่า แค่นี้เอง สามข้อง่ายๆ มา เรามาดูแบบฝึกหัดกัน จงบอกว่าเซตต่อไปนี้เป็นเซตที่ถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์หรือไม่ อ่า ก็คือถูกหลักการของเซตหรือเปล่านั่นเอง ข้อแรก เซตของนักแสดงในละครบุพเพสันนิวาส น้องบอกได้ใช่ไหมคะว่าใครแสดงเรื่องนี้บ้าง บอกได้ บอกได้เหมือนกันทุกคนด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้องตามหลักการใช้เซต ข้อสอง เซตของคนสวย คนสวย ในละครบุพเพสันนิวาส อ่า ตอบไม่เหมือนกันแล้ว ใช้ความรู้สึกตัดสิน เพราะฉะนั้นไม่ถูกหลักการใช้เซต โอเค ข้อที่สาม เซตของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ บอกได้ไหมเอ่ย ว่าอะไรอยู่ในเซตบ้าง ใช้ความรู้สึกตัดสินหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราบอกได้แน่นอนว่าอะไรอยู่ในเซตบ้าง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือถูกหลักการใช้เซต ดาวเคราะห์มีกี่ดวงเอ่ย ในระบบสุริยะ แปดดวง เป็นอะไรบ้าง ลองไปหากันเอาเองนะคะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน